สวัสดีครับเจ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาทำอะไรครับ
เอารางมามอบให้ ประกวดศรทองครับรางวัลพิเศษ
อ๋อ เอารางระนาดเอกมามอบให้กับเด็กๆที่ประกวดศรทองกี่รางครับ
ครับ สองรางครับ
สองรางอันนี้เป็นราง มีความพิเศษยังไงครับเจครับ
เออผมลองทำสีแนวใหม่ๆดูครับ
เป็นไงสีแนวใหม่มันคืออะไรเอ่ย
ก็เห็นกีตาร์ครับกีตาร์ไฟฟ้าก็ทำสีแบบ แต่เราทำไม่ได้อย่างเขาหรอกแต่เรา อยากทำไม่ได้อย่างเขาอะครับแต่อันนี้ทำก็ได้ประมาณนี้
<laughs> นี่เป็นประมาณนี้
ครับ
นะแล้วรางนี้ประกอบเองหรือเปล่า
ครับ
เป็นไม้อะไรครับไม้สักเหรอครับแล้วก็
ไม้สักครับ ครับ
ตอนนี้มีร้านอะไรหรือว่าอะไรยังไงไหมของเจที่ทำงานอยู่
อ๋อก็ทำกระพ่อด้วยครับ ก็ทำกระพ่อเลย
พ่อคือช่างแจ้ว
ครับ
อะไรนะสมฤทธิ์กรีโชติ
สำริดกีโชติครับ
ครับ
คืองานแกะสลักอะครับคล้องมอญรางระนาดกระจังหม่องครอบเปิงปิดทองด้วยครับ
ปิดทองประดับกระจกด้วยนะครับมันเป็นพวกโต๊ะหมู่อะไรอย่างนี้รับไหม
ครับ ทำได้ครับ
ซ่อมด้วยไหม
ซ่อมด้วยครับ
ซ่อมด้วยใช่ไหมครับอยู่ที่ไหนครับเจถ้าเราจะติดต่อเราติดต่อทางไหนเอ่ย
ก็ติดต่อทางพ่อก็ได้ครับหรือทางเฟซบุ๊กผมก็ได้ครับ
Facebook ของเจชื่อ
ธเนศกีโชติครับ
ธเนศกรีโชตินะครับ
ครับ
ของพ่อมีไหม
ถ้า มีเพจช่างแจ้วดนตรีไทยครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเรามาดูรางกันดีกว่าเป็นไม้สักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเอกลักษณ์ของเจเนี่ยเป็นยังไงรางระนาด ดูตรงไหน
มันกระทัดรัดดีครับมันไม่ย้วย
ไม่อ้วนไม่ป่องใช่ไหมครับถ้าดูตรงนี้ใช่ไหมคุณตี
ครับ
แล้วก็ตัวของฐาน ก็ดูเป็นเรียบๆอย่างนี้สวยดี ไม้นี่เอาที่ไหนเนี่ยตอนนี้
โอ้ไม้ทางเหนือครับไม้ทางเหนือ ฝั่งตรงข้ามที่บ้านก็มีโรงเลื่อยครับแต่แพง ซื้อไม่ไหวครับต้นทุนสูงไม้เป็นท่อนเหรอครับตัดทิ้งไว้แล้วก็มีงานเราก็สั่งกับผ้าซื้อมา
อ๋อ อ๋อคือเก็บเป็นท่อนไว้อะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับไอ้ความแตกต่างระหว่างรางไม้สักไม้ขนุนไม้อื่นๆนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
เออถ้ารูปทรงอะไรมันก็เหมือนกันแหล้วครับมันก็ต่างแค่คุณค่าของไม้อะไร
น้ำหนักอาจจะต่าง
ไม้สักหนักกว่าครับ
ไม้สักหนักกว่า
ขนุนเบา
นะครับแล้วความยุ่งยากในทางช่างนี่
มัน เหมือนกันครับ
แต่ถ้าแกะเนี่ยไม้สักจะแกะ
ไม้สักแกะง่ายกว่า
ง่ายกว่าไม้ก้ามปู
ครับไม้ขนุน ไม้ก้ามปูกับไม้ขนุนมันเหนียวครับ
อ๋อเหรอฮะ
มันเหนียวครับ
เพราะนั้นแกะไม้สักจะดีกว่า
ครับมันแกะง่ายกว่าขอให้เอารางนี้ไป ถ้าได้ไปขอให้ใช้ประโยชน์เอาไว้ฝึกซ้อมอะไรก็ยังดีครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับเจที่ทำนี่คือรางที่ทำเองกับมือ
ครับ
ต่อเองทำสีเองแล้วก็จะมอบให้กับเด็กๆของศรทองของปีนี้นะครับขอบคุณมากครับเจครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ เราก็แปลว่าเราจะต้องทำตัวสีไม้นี่ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ พอไล่ไปแล้วเราก็เอากระดาษใส่ขัด
คือทำสีไม้นี่ให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
ขัดทั้งหมดแล้วทำสีเป็นสีธรรมชาติก่อน
ครับเอาสีอะคริลิกไล่แล้วก็
อ๋อเป็นอะคริลิก
ขัดแล้วก็ถึงจะลงยูวีเทครับ
อ๋อทำไมถึงเป็นสีน้ำเงินครับ
ก็ผมว่าสีน้ำเงินมันพื้นๆดีครับมันดูถ้าเราแหวกไปสีแดงสีอะไรมันจะดูไอ้นี่ไปโลดโผนไปนะ
เพื่อที่จะเอาผิวเดิมออกอะไรเงี้ยเหรอครับ
เพื่อให้มันเรียบปรับสภาพเหมือนครูเหมือนมันมีแลกเกอร์เดิมอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อเหมือนเราเคลือบอยู่ใช่ไหม
แลกเกอร์เดิมอยู่แล้วมันมีแหว่งเป็นบางช่วงที่มันเหมือนกับว่าถ้าเราไปเคลือบเลยมันก็จะเป็น
ใช่มันก็แบบ
มันก็จะแหว่งไปอย่างนั้น
มันก็จะเหมือนสภาพเดิมแต่มันจะเงาขึ้น
อ่า
มันไม่ได้ช่วยอะไรมันต้องขัด
อืม
สีทิ้งรางมันก็ยังเป็นไม้สักเลยครับมันมีคุณค่า
ทำไมอะไม้ขนุนก็เป็นรางได้
<laughs> เออถ้าลายมันดี
ก็ เราก็เผื่อเราก็อยากให้มันดี
แต่ไม้สัก
อ๋อนี่
ที่สุดนะครับ
ลาย
นี่กะว่าใครไม่ชอบสีไม่ขัดก็ยังเป็นไม้สักอยู่
ใช่มันยังมีคุณค่าในตัวของมันเลยครับ
เอ้ยแต่ผมว่ามันสวยดีนะ ทำโขนนะเหรอ อ๋อทำของมอญ เอ้ยเขาใช้ก้ามปูหมดแล้วไม่ใช่เหรอ?